ความกลัวตาย น่ากลัวกว่าความตาย ขอโทษทีนะแจน แต่ฉันคงอธิบายได้เท่านี้แหละ มันคงเจ็บปวดเกินไป ถ้าฉันต้องมาอธิบายว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ฉันยังทำไม่สำเร็จ ยังมีอีกหลายสิ่งที่ฉันรู้สึกผิดและอยากแก้ไข และความตายจะพรากโอกาสทำสิ่งเหล่านั้นไป ความกลัวตายสำหรับฉันจึงน่ากลัวกว่ามาก มากกว่าความตายที่ทุกอย่างจะจบลงในเสี้ยววินาที อีกสิ่งที่ความกลัวตาย น่ากลัวกว่าความตาย คงเพราะความกลัวไม่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน แต่พาให้เราคิดฟุ้งซ่านไปถึงอนาคตที่ยังไม่เกิด จนอาจเหมือนเราตายไปแล้ว ก่อนได้ตายจริงๆ